พี่ airdrop
อายุก็ปูนนี้แล้วเนาะกิเลสตัณหายังไม่ละเว้นอีก
งานธรรมดา หิวเนาะผัวไม่ค่อยอยู่
สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ขายของเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาแล้ว
สวัสดีเบอร์สี่
เบเซ่ รีวิกรีวิกจะต้องลุกเป็นไฟไว้ถ้าเรามาเยือนเฮ้ยพี่พี่ต้องวานอะไรเองอย่างหนึ่งแล้วอะ
ครับพี่ ว่าไงครับพี่ชาย
วันนี้พี่เอาเพื่อนแม่พี่มาเล่นด้วย เองต้องดูแลให้ดี
โอ้โหเพื่อนแม่
ว้าว
เบอร์
เบอร์เบอร์สาม
เบอร์สองเขาว่าเบอร์สองอ่ะเบอร์สอง
เพื่อนแม่ผมต้องเรียกว่ายายใช่ไหม
ใช่ เบอร์สาม
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
เบอร์สาม
ยายเบอร์สามใช่ไหม
เบอร์สอง
โอเคเบอร์สามเองเองต้องดูแลเบอร์สามให้ดี
เบอร์สาม
โอเค ยายเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลเองยาย
โอเคกตัญญูมากลูก
Nope.
โตไปขอให้เองเจริญเจริญนะ
โอ้โห เสียงรุนแรงมากเลยอะ
หน้าผมตัวหนึ่ง
เดซี่พี่มาแล้ว
โหมันไม่ได้มันไม่ได้แค่ตัวหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่ประตูกูวิ่งชนไม้
เธอ
อืม
เดซี่น็อกสอง
เอาละ
ระวังนะพี่ ตรงนี้ตรงนี้แถวนี้ตัวหนึ่ง น็อกน็อกพี่เหลือตัวเดียว
สาม เฮ้ยเฮ้ย หมดหมดหมด
ตัวเดียวพี่
เอาไอ้เหี้ยกระโดดมาทับมันพอดี
สวยสวย เฮ้ย EmiieRest แฟนเพจเท่ากับยืนหนึ่ง
ก็บอกแล้วครับอย่าให้อย่าให้ลง ลิวิกจะต้องลุกเป็นไฟครับ
เออ
Yes.
เพียมันยิงผมเพียมันมีกิฟ
เหมือนมึงเก่งอะเหมือนมึงเก่งอะมานี่ดิ
เอา
ดวงหนึ่ง
สวย
เบอร์สอง
ไอ้เหี้ยยิงหมากู
กั้นหายใจไว้
ดวงหนึ่งแล้วพี่
สวย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ถ้าผมผมสั่น
น็อกน็อกน็อก
เบอร์สองเราจะปกป้องคุ้มครองเธอเอง
สวยพี่มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
หมดดิหมดดิกูบอกแล้ว
เฮ้อไม่เท่าไหร่เออ
เออ
เหมือนเก่งอะ
เฮ้อ
ยิงกันอยู่สองคน
ไอ้เหี้ยฮัลโหล
EmiieRest แฟนเพจเท่ากับยืนหนึ่งอ่ะเฮ้อ
โธ่ก็บอกแล้วอย่าให้เยือน
เอ้า
ทำยายอะไรกันมา
เก่งแค่นี้
ตายแล้วเอมิ
เนี่ย
อะครับ
เลสแฟนเพจยืนหนึ่งพี่ เอ็ม โฟร์ พี่
นี่ขนาดกูแบกเพื่อนแม่กูด้วยนะเนี่ยฮัลโหล
พี่ปืนลั่นเอ็ม โฟร์ส่วนนี้ครับ
เพื่อนแม่
ยายยายไม่ต้องห่วงผมสองคนก็ไหวแล้ว
โอเคโอเคยายไม่ต้องห่วงยายไม่ต้องห่วงน้องเขาว่ายายไม่ต้องห่วง
อือหือ ยายไม่ได้ห่วงอะไรหรอกยายห่วงยายตายนี่แหละ
อุ้ยยาย
ส่วนว่าตัวเป็นอะไรก็ช่างไปเถอะ
แล้วถ้าพูดเพ้ออะเอาผ้ามาเช็ดปากด้วยเดี๋ยวน้ำหมากกระเด็นใส่ฟิล์มโทรศัพท์
เออ
ว่าแล้วทำไมมองไม่ค่อยเห็นตัว
ทำไมครับ
ตาไม่ค่อยดีนี่เอง
อืมไม่ใช่หรอกน้ำหมากกระเด็นติดจอ
อ๋อเหรอ เป็นอย่างนั้นนี่เอง
อย่างนั้นเนี่ย
ในใจคุณนี่
โอ้โหเฮ้ยยาย ไปไกลอีกแกดูเพื่อนดิเนี่ยเขาไปไหนกันอะ
<laughs> ก็ไม่มีใครจูงอ่ะ
เอาแล้วก็ไม่บอก
เลยหลงทาง
เออ
จุงมือใช่ไหม
เฮ้ยพี่มีตัววิ่งเข้าเมืองตัวหนึ่ง
<laughs>
เอาดิเอาดิ
สวัสดีค่ะ ค่ะอยู่ไหนล่ะคะ
เสียงสองเสียงสองเว้ยทุกคน
อ๋อ
เ <laughs>
รู้จักบ้านที่อยู่ตรงข้ามก๋วยเตี๋ยวเก่าตรงทางโค้งไหมคะ
เสียงเยอะจังเลย
อะไร
เฮ้ยเสียงสองอะเมื่อกี้
เสียงสองอะไร
ใช่เลย
เมื่อกี้เสียงสองครับทุกคนมันไม่ใช่เสียงที่คุยกันเมื่อกี้ครับ
คนละเสียงกันเลยอะเมื่อกี้
ทำไมแปลกๆเสียงสองงงมาก
พี่เอ็มแล้ว stream ได้ดียัง
อ๋อเอ้ามันมันได้ยินเหรอเมื่อกี้ได้ยินเหรอเคอรี่โทรมา
ได้ยิน อ๋อได้ยินได้ยินหมดทุกคำ
ได้ยินพี่ได้ยิน เออ
อ๋อเหรอ
ฮัลโหลค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
อ๋อ
<laughs>
ผัวไม่อยู่ค่ะวันเนี้ยทำอะไรค่ะ อะไรวะ
นัดกิ๊กนัดกิ๊กไงเมื่อกี้
เกินไป
กิ๊กโทรมา
เฮ้ย airdrop ตรงนี้พี่ airdrop
อายุก็ปูนนี้แล้วเนาะกิเลสตัณหายังไม่ละเว้นอีก
มาธรรมดา หิวเนาะผัวไม่ค่อยอยู่
<laughs>
<laughs>
โอ้ยสงสาร ลูกหลานไปไหนหมดเนาะ นั่นไง
เฮ้ยมีพี่มี
จริงปะเนี่ย เหี้ยแล้ว
จริง
เอาเลย เอาดิ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออเอาดิ
ล่วงล่วง
น็อกเลยใช่ป่ะ
โอ้ระยะสามร้อยมา
ร้อยหลา
ระยะสามร้อยหลา
เออเหี้ยหมานั่นเบอร์สอง เฮ้ยใครอยู่กูอยู่กับนานานี่หว่ากูจะทิ้งย่าไม่ได้
เว้ย
ย้ายพี่ย้ายย้ายย้าย
เออยาย
ไอ้บูมไปเก็บ
นอนดีกา
ไอ้บูมไปเก็บละ
กูหาทางขึ้นไม่เจอนี่ไงกูเจอแล้วเอ้า
มีมีเอดับมีเอดับพี่มีเอดับมีเอดับ
ไม่มีสโคป
ผมก็ไม่มี
เอาเอาก็เอาวะ
พี่มีโคบสี่ไกลกว่าผมอีกผมมีโฮโล
เออเอาเอา โอเค พอได้
ทำไมต้องเสียงเหน่อกันด้วยวะ
มันต้องได้อยู่แล้วพี่
เดี๋ยว
ก็มันติดอะติดไอเดซี่มา
ฮะ พี่เนอร์ก่อนผมอีกนะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ผมมาติดพี่มา
ฝั่งนี้มียิงมา สิบตีสิบตี
เดี๋ยวพี่ สวย
นั่นมันยิงยิงแล้ว
เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าสามร้อยสามร้อยสามร้อยยิงมาไม่หยุดเลย
เอา เออดิมาดิมาดิ
เก็บเสียงเก็บเสียง
มาดิกูใครกูปืนลั่นนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Yes.
ไปด้านขวา
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ด้านขวามันยิงไม่หยุดเลยโอ้โห
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวไปหนึ่งนัดเข้าหัว
มันต้องไปจับ สวย เอดับส่งไปหนึ่งเม็ด
ไม่ได้เอดับ
ส่งฮอนคูไป ส่งฮอนคูไปเข้าปากมัน
ปืนลั่นใจเย็นปืนลั่นใจเย็นเอาเลยเหรอปืนลั่นเอาเลยเหรอเอาเลยเอาเลยเอาโอเคบวกเลยบวกเลยครับปืนลั่นมึงโหดเกินเออโอเคลุยฮะซ้ายมา
มันคือไม่ถึงเลยดับ เฮ้ยพี่สายยิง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 ผม
ซ้ายมา เห็นอยู่เห็นอยู่ ยังไงยังไง
ไอ้บูมจุก สวย
หมูหมกกุ้ง
ไอ้บูมจุกไม่หยุดตอนนี้
หมูหมกกุ้งแน่ไอสัตว์มึงเจ้าเวอร์ เอาไง
เออมึงเอาอ่ะ มาดิ พี่เราจะเข้าวงกันไม่ได้นะเนี่ย
ไปดิต้องวิ่งแล้วจังหวะนี้ ไว้ก่อน ไอ้แทนโอ้โหมึงทำอะไรมึงวะ
หน้าวงตัวนึงหน้าวงตัวโอ้ยหน้าวงสองตัวเลย
ต้องเอาแล้วจังหวะนี้มันถอยไม่ได้แล้วขวาไปทางขวา
เฮ้ยมันไปขวาเราฉีกเราฉีกขวา โอ้โห สองตัวสองตัวสองตัว
โอ้ยเฮียน็อกหนึ่ง
โอ้โห สวยสวยสวย
แทนแทนแทนมานี่แทนมางี้ดึงกูก่อน
แทนอะไรล่ะ ไหนใครเรียกใครยาย
มันมันตายไหมมันตายไหมเมื่อกี้
หมอมาช่วยผมหน่อย
มันน็อกเมื่อกี้
หมอ
มันน็อกแล้วมันน็อกแล้ว
มันยังไม่ตาย
เฮลมี สวยหมอสวย
โอ้ยขอบคุณคุณยายอีกครั้ง ที่ทำให้ผมได้มีชีวิตอยู่ต่อ
ทำให้ผมหน่อยนะ
ที่มันตายแล้ว
นั่นไงตายแล้วนานา
เอ้ย แย่แล้ว
มันมีอีกตัวนึงมันกำลังชุบกันอยู่
ก็ใช่ไงมันมีสองตัวก็ผมบอก
มันชุบกันอยู่
ตรงไหน
มันชุบกันอยู่นี่หลังบ้านตรงนี้
Marked a location.
เจ็บหนักเจ็บหนักแล้ว
สวยพี่เอ็ม
ดึงดึง
สวย
โอเค
Enemies ahead!
มีอีกตัวหนึ่ง
เย้ย
สวย
Okay.
ไม่รอดแน่เลยอ่ะ
รอดีวงอยู่แค่นี้
รอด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 วงใกล้วงใกล้ปั๊มยาเล็กก่อน
ไอไอ
อุ้ยหลัง
เอาไอ้เหี้ยดีนะมันโดนวงตายพอดี
มีอีกมีอีก
ไปไปนานาวิ่งไปเขาวงไปก่อน
ตรงนี้ตรงนี้
Watch out!
หลังมีอีกนะ อีกบัญชี ขวามา
อุ้ยไม่รอด
อุ้ย
ไปไปแทนไป
ปืนลั่นมีสโมกปะน่ะผมไม่มีนะ
ขับขานไปขานไป กูเกือบตาย มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวง
มันยิงมาจากไหน
ไอไอเดซี่โอ้โหไม่คิดจะดึงเพื่อนดึงฝูงเลย เอาไอ้เหี้ยวงมาอีกแล้ว
เฮ้ยพี่วง
นานาต้องทิ้งแล้วโทษ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไอ้เร็ว ไอ้เดซี่วิ่ง
ไปเลยครับ
เดซี่วิ่งแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห วิ่งกันตีนแตกไม่หยุดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องปล่อยเพื่อนแม่กูตายอ่ะเนี่ยกูผิดคำพูดกับแม่กูอีกแล้ว
พี่วิลล่าระวังนะพี่
เขาวงก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยเราดักรอมันเข้าวงได้นี่วะ
เออ
ไอ้บูมรอละ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยพี่ขวามา
อยู่บนเขามันอยู่บนเขา
ไปวงดีกว่ามั้ง
เบอร์สองจะตายวงแล้วน่ะ ศพเรามียานะเบอร์สอง
ไม่ทันแล้ว สวย พี่พี่เข้าวงพี่หนึ่งวิหนึ่งวิ แม่งเอ้ย
ไปเดซี่ต้องไปแล้ว มึงจะเอียงหาป้ามึงเหรอไอ้สัส
มันมายัง อุ้ยพี่หน้าผม โอ้แม่งเอ้ยดักวง ตรงนี้ตรงนี้ หลังหินหลังหิน เฮ้ยมันมันปั๊มยา เฮ้ยมันไม่ได้ปั๊มนะพี่มันรอพี่มันรอพี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ สวย นี่มันยืนอยู่ตรงนี้เลย ไหวพี่ไหวพี่ไหวผมมั่นใจพี่ไหว โอ้วงโคตรแรงพี่
เกินไปเฮียเอ้ยวง
โอ้โห วงโอ้โหที่สอง
หวยโปวง
โอ
โอ้โหเฮียเหลือมันแค่ตัวเดียวปะเนี่ย
้ ใช่ใช่
โอ้รู้งี้หน้านั่งปั๊มยาวอ่ะ
เฮ้ยเรียบร้อยเลย
ปล่อยเพื่อนแม่กูตายเฉย